สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย พอดีผมมาที่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับอยู่บริเวณสามแยกเจดีย์หรือสามแยกพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปวงเวียนใหญ่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางพอดีมา ทำ ปฏิบัติงาน ที่นี่ครับทำธุระที่นี่ก็เลย ทำคลิปการเดินทางมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับถนนเส้นนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์ครับ หรือทางหลวงหมายเลขสามร้อยสามมุ่งหน้าตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ตรงยาวไปเลยครับไปตรงนี้ไปผ่านแยกสามแยกพระประแดงไปแยกดาวคะนอง แยกมไหสวรรค์ลอดอุโมงค์ ลอดแยกมไหสวรรค์แยกตากสินเข้าสู่ วงเวียนใหญ่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางไปกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ฟังเพลงเพราะๆไป เพลงบรรเลงเพราะๆไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ รถยังไม่ติดครับ รถยังไม่เยอะ ด้านซ้ายมือวัดใหม่ ข้างหน้าเป็นสะพานข้ามคลองบางปลากดครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองบางปลากด พระประแดงอีกสิบกิโลเมตรครับประชาอุทิศอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงครับ ด้านซ้ายมือ วัดคู่สร้างเข้าซอยซ้ายมือครับ ข้างหน้าไปทางด่วนกาญจนาภิเษก ไปด้านซ้ายครับชิดซ้ายตรงไปพระประแดงครับเดี๋ยวข้างหน้าครับอีก ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ เบี่ยงซ้ายไป ขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษก พระประแดงตรงไปครับ ไปทางด่วนกาญจนาภิเษกข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทางพิเศษ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับทางด่วนกาญจนาภิเษก ข้างหน้าด้านซ้ายโรงพยาบาลบางประกอกสาม ซ้ายมือครับ ข้างหน้าสามแยกพระประแดงครับเลี้ยวขวาไปตัวอำเภอพระประแดง เราขับตรงไปครับ สามแยกพระประแดงครับเลี้ยวขวาไปตัวอำเภอพระประแดงครับ สิ้นสุดเขตจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานครครับ เข้าสู่เขตราชบูรณะของกรุงเทพมหานคร สามแยกข้างหน้าครับ ไปราชบุรณะ ข้างหน้าเลี้ยวขวา พระรามสามตรงไปครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปถนนพระรามสองครับตรงไปดาวคะนองไปวงเวียนใหญ่ตรงไปครับ ไปถนนพระรามสองครับลงใต้ไปสมุทรสาครสมุทรสงครามเบี่ยงซ้ายครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ข้างหน้าแยกดาวคะนองครับเลี้ยวซ้ายไปถนนวุฒากาศไปจอมทอง ตรงไปมไหสวรรค์ไปวงเวียนใหญ่ตรงไปครับ เดี๋ยวเราขับตรงไป แยกดาวคะนองเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เข้าสู่เขตธนบุรี เราตรงไปทางวงเวียนใหญ่ครับข้างหน้าแยกมไหสวรรค์ไปท่าพระบุคโรต้องชิดซ้ายครับ สองช่องขวาลงอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์ เดี๋ยวผมมาทุกท่าน ลอดอุโมงค์ครับลงอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์กันครับ ตรงไปแยกตากสินเข้าสู่ วงเวียนใหญ่ ความสูง สี่จุดห้า เมตร ถ้าสูงมากกว่า สี่จุดห้า เมตร ไปไม่ได้ครับตรงนี้ ขึ้นจากอุโมงค์ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าของทหารเรือครับ ซ้ายมือ ข้างหน้าแยกตากสินครับไปถนนราชพฤกษ์เบี่ยงซ้ายนะครับ เราต้อง เข้า ช่องซ้ายครับสองช่องซ้ายเพราะสองช่องขวาเป็นเลี้ยวขวาไปทางถนนพระรามที่สี่ วงเวียนใหญ่ตรงไป แยกตากสินครับตรงนี้แยกตากสินตัดกับถนนราชพฤกษ์เราขับตรงไปครับ ไปวงเวียนใหญ่ ข้างหน้าที่เห็นเป็นพระอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ เบี่ยงซ้าย ข้างหน้าเป็นวงเวียนใหญ่เขตธนบุรีครับขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงวงเวียนใหญ่ เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ